สวัสดีค่ะ จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ เพื่อนๆคิดว่าน้ำที่เราใช้ในวิทยาลัยมาจากไหน และมีคุณภาพมากแค่ไหน
ค่ะวันนี้นะคะพวกเรา3คนนะคะซื้อค่ะ
เฟิร์นค่ะ
ออนค่ะ ค่ะก็จะพากันไปดูนะคะ แหล่งน้ำของวิทยาลัยเขลางค์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
ไปค่ะ ค่ะและนี่ก็คือแหล่งที่มาของน้ำที่เราใช้กันในวิทยาลัยเขตเขลางค์นครนะคะ
ซึ่งก็คือแหล่งน้ำบาดาลนั่นเองค่ะอยู่ตรงนี้ค่ะ ค่ะแล้วก็จะให้ผู้รู้นะคะ มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับน้ำที่เราใช้กันนะคะ ไปเลยค่ะ
ค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมาคุยกับคุณลุงนะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลระบบน้ำประปาในวิทยาลัยทั้งสองวิทยาเขตของเรานะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงคะคุณลุงชื่ออะไรคะ
ลุงสำนานทาจี
คุณลุงคะหนูจะขอสอบถามเกี่ยวกับน้ำประปา ระบบน้ำประปาในวิทยาลัยอะค่ะ ในเขตฝั่งว2นะคะลุง
ฟังว่าสองกับเหม็นก็ฟังเดียวฟังลำปางเนาะ
ค่ะ
น้ำประปาของเราเนี่ยมันใจน้ำบาดาล จะเจาะบาดาลลงไปเนี่ยประมาณลึกประมาณ100 เมตร แล้วจะมีปั๊มน้ำอยู่เนาะปั๊มน้ำสูบขึ้นมา สูบขึ้นมาถังสูง สูบขึ้นมากองก่อนเนาะ มันจะมีระบบสายกรอง เนี่ยแม้มาผ่านสายกรองแล้วสายกรองก็จะมันจะมีสายกรองแบบกรองละเอียดเนาะกรองละเอียดกรองหยาบ สายจะมีอยู่4เบอร์ สายกรองเนาะ มาถึงสายกรองแล้วก็จะเข้าบ่อพัก เข้าบ่อพักแล้วก็ ถ้ามันเต็มบ่อพักแล้วก็ปั๊มน้ำก็จะสูบขึ้นทางสูง ทางสูงแล้วก็จะปล่อยใจไปทั่ววิทยาลัยหมด เนาะ
แล้วการตรวจคุณภาพน้ำนี่ล่ะคะลุง
ตามตรวจทุกภาคน้ำเนี่ยมันตรวจทุกปีเนาะ ส่งไปตรวจที่สิ่งแวดล้อม
มันผ่านก็ค่ะลุงแบบมีเกณฑ์
มันมีเกณฑ์มันก็ผ่านทุกปีอะแต่มัน เกณฑ์มันจะมีแบบว่า ผ่านก็ว่าผ่านนี่เนาะของเขามันก็อยู่ระดับแบบว่า พอใจได้นะระดับมัน ก็บ่ถึงขั้นเป็นอันตรายอย่างก็พอผ่าน ค่าสนิมค่าอย่างก็พอใจได้อยู่ บ่ถึงกับอันตรายอิหยังเนี่ย
ค่ะ อืมแล้วน้ำกินนี่ล่ะคะลุงเอาไหนมาคะ
น้ำกินนี่ใช้น้ำประปาเนาะ
เจ้า
ใช้น้ำประปาของส่วนภูมิภาคเพิ่น
อืม
เอามาเข้าเคียงกรองกัน
แล้วเราต้องตรวจคุณภาพน้ำเองเหรอคะหรือว่า
น้ำกินนี่ น้ำกินก็ส่งไปตรวจเหมือนกัน ตรวจที่สิ่งแวดล้อมเนาะ
แล้วเคยมีปัญหาอย่างก็เจ้าแวะน้ำประปาค่ะ
น้ำประปาน้ำบาดาลนี่ก็ปัญหาก็บ่ค่อยมีเนาะ มันก็ กินอิหยังมันก็พอจะได้นี่นักศึกษาหันว่าจะได้เนาะ ก็พอจะได้อยู่
แล้วตรวจคุณภาพน้ำเลยเจ้าเราตรวจปีละครั้งไหม
ครับครับจะส่งไปตรวจปีละครั้งเนาะคุณภาพน้ำ
อืมแล้วก็เราจะแบบส่งไปเดือนไหนวันที่หยังไงเจ้า
เอ๊ะเดือนไหนเดือนไหนนี่ยังบ่ได้กำหนดเนาะแล้วแต่อันเพิ่นจะกำหนดมาคนเดียวเพิ่นเนาะ
อ๋อ
ทางอันผู้บริหารบนพุ่นเนาะ แต่ละปีมันก็บ่ตรงกัน ปีละครั้งจำได้ว่าปีละครั้งเพิ่นไปตรวจแต่ จะเดือนไหนยังบ่รู้เนาะเพิ่นจะกำหนดมาคนเดียวเพิ่น ทางเจ้านายเพิ่นเนาะ
ค่ะลุงแล้วบ่อพักน้ำที่ลุงว่านี่มันอยู่ตรงไหนของอาคารนะคะ
บ่อพักน้ำนี่มันจะมีทุกตึกทุกอาคารเนาะอยู่ในตึกเนี่ยหออัญชันก็อยู่ในตึกหออัญชันเนี่ย
อ๋อ
อืม
บ่อพักน้ำเนาะ
ค่ะแล้วก็ทำการสูบขึ้นไปเหรอคะ
สูบขึ้นไปบนตึกกำบ่บนนั้นหลังคาพุ่นเนี่ย
อ๋อ เพื่อปล่อยออกมาอีกรอบเนี่ยเหรอคะ
ครับค่อยปล่อยออกมาอีกรอบหนึ่ง
อ๋อแล้วจะมีการกรองตรงนั้นอีกก็ค่ะหรือว่ากรองตั้งแต่ดูด
กรองตั้งแต่ดูดไปแล้วครับตั้งแต่อันใส่กรองไปแล้วเนาะ
ที่เจาะไปแล้ว อ๋อ
เพราะนี่ของเรานี่มันเป็นน้ำใจบ่ได้น้ำอาบน้ำใจ
ค่ะ
บ่ถึงกับใจกินเนาะของที่ว่าในตึกนี่นะ
เจ้า
เจ้า
แต่น้ำกินนี่มันจะมาคนเดียวมันเนาะ
อืม
จะมีเคียงกรองคนเดียวมัน
ค่ะตรงฝั่งวสองอยู่ตรงไหนคะ
น้ำมันหยัง
น้ำกินนะคะ
น้ำกินนี่มันอยู่หลังเคียงกองใหญ่อยู่หลังตึกนวมงคล
น้ำมงคล
ครับเคียงกองใหญ่ของเราอยู่หลังหออัญชันนี่ลูก ไอ้ตึกไอ้ฝั่งนี้นะ อยู่หลังหออัญชันนี่ตึกไอ้ เคียงกองเนาะเคียงกองน้ำดื่ม มันก็เหมือนอันโรงน้ำดื่มนั่นแหละเคียงกองน้ำเนาะ ระบบเดียวกันหมดอะ
ค่ะลุงแล้วถ้าเวลาน้ำมันมีปัญหาเนี่ย กลิ่นแล้วก็สีน้ำมันเนี่ยค่ะลุงจะมีวิธีแก้ปัญหายังไงคะ
ก็ถ้ามีกลิ่นมีสีหยังก็ถ้ามันมีกลิ่นก็เพิ่มคลอรีนเข้าไปแหม คลอรีนนี่เป็นตัวดับกลิ่นฆ่าเชื้อโรค
อืม
ถ้ามันมีกลิ่นมีหยังก็เติมคลอรีนเข้าไปแหม ถ้ามันก็ถ้ามีกลิ่นมีสี ถ้ามันสะอาดก็ล้างสายกรองเพิ่มไปแหม
อ่า
ล้างบ่อยขึ้นแหม สายกรองเนี่ยเป็นตัวที่ทำน้ำให้น้ำสะอาด
อืมแล้วปกตินี่เปลี่ยนสายกรอง บ่อยกว่าคะ
ปีละครั้ง
อืม
ประมาณปีละครั้งสายกรองอะ โรงน้ำดื่มก็เหมือนกันนะก็ต้องเปลี่ยน สารกรองน้ำดื่มทุกปี
อืม
โรงน้ำดื่มเราน่ะ เปลี่ยนทุกปีเหมือนกัน หมู่นี้มันจะมีการควบคุมด้วยระบบไฟฟ้าหมดเนาะ ค่ำคืนนี่เราต้องมาดูแลมัน มันจะมีระบบตู้ control อยู่ในตู้มันน่ะ ถ้าน้ำลดปุ๊บมันจะทำงานของมันอัตโนมัติหมดหมู่นี้นะ
อืม
กลางค่ำกลางคืนหรือว่าเสาร์อาทิตย์เนี่ย ถ้ามีคนทำงานมันจะทำงานคนเดียวหมดอะใช้ระบบของมัน ระบบไฟฟ้ามันจะควบคุมคนเดียวหมด ใช้ลูกลอยไฟฟ้าเนาะ ถ้าน้ำลดปุ๊บมันจะปั๊มคนเดียวมันหมดอะทุกอย่าง
ตัวควบคุมของฝั่งว2นี่อยู่ตรงไหนเจ้า
ตัวควบคุมไฟฟ้า มันจะมีทุกอาคารอะตัวควบคุมไฟฟ้าที่ว่าปั๊มน้ำนี่นะ อย่างในตึกนี่ อย่างหออันซัดเนี่ยมันจะมีคนเดียวมันเนาะ มีทุกตึกอะ
ที่เป็น
ตัวควบคุมไฟฟ้ามันนะ
แผงสี่เหลี่ยมนั่นเหรอคะ
เออเนี่ยแผงสี่เหลี่ยมที่ติดไอ้ ติดตะมูในตึกนั่นน่ะ เพิ่นฮ้องว่าตู้ควบคุมไฟฟ้ามันจะทำงานอัตโนมัติของมันหมดอะ ถ้าน้ำลดปุ๊บมันจะปั๊มคนเดียวมันหมดอะ มันจะมีลูกลอยควบคุมอยู่ ลูกลอยไฟฟ้าเนาะ
ค่ะแล้วมีค่าใช้จ่ายก็เจ้าในการ ใช้จ่าย
ค่าใช้จ่ายนี่มันก็เสี่ยงค่าไฟอะนะ วิไลเรามันจ่าย มันมี หม้อไฟใหญ่อยู่ วิไลเรามันจ่ายถึงวิไลหมดอะ เฉพาะวิไลเรามันจะเป็นตู้เดียวเนาะ ไฟฟ้านะ เป็น มีตู้ใหญ่ตู้เดียวเนาะ
ค่ะวันนี้ก็ขอขอบคุณคุณลุงนะคะที่มาให้ความรู้กับหนุ่มๆเขาอะค่ะ
ลดโรค
ลดเสี่ยง
ลดเสียชีวิต
ช่วยกันสังเกตน้ำสักนิด เพื่อวิทยาลัยของเรานะคะ
เพื่อวิทยาลัยของเรานะคะ บ๊ายบาย